ก็มาอยู่ วันนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนครับผมเนาะ นี่ คนเยอะมากครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็ คนใจบุญ วันนี้เราอยู่บริเวณ มาเปิดคลิปกันที่องค์พระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ วันนี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยกันอีกหนึ่ง คลิปแล้วกันครับ วันนี้พามาทัวร์ที่ องค์พระพิฆเนศองค์ยืน หรืออุทยานพระพิฆเนศนะครับผม ยืนตั้งสง่าสวยงามมากครับ ไปครับเดินไปข้างบนกัน ไปบูชาองค์พระพิฆเนศครับ นี่ครับทางขึ้น ดูบรรยากาศ งดงามจริงๆครับผมวันนี้ ก็พามาทำบุญกันครับ มาทำบุญมาขอพร
เดินไปดีๆดิ
นะครับนี่ ก็ ชมบริเวณ
สายถ่ายคนเดียวเปล่า พี่ก็ต้อง
นี่ครับ เอาบริเวณคนเยอะจริงๆครับพี่น้องวันนี้
ร้อยดอกบัวเทียน
ครับ เราก็ได้พานดอกไม้มาแล้วครับ เดี๋ยวถือถ่ายไว้ ถ่ายไว้รอบๆ ไหนว่าจุดตรงไหนอะ
ค่ะ100จุดด้านบนได้เลยค่ะบัวแดงลอยด้านนี้ได้เลยนะคะ
ก็ถ่ายไว้
มันจะไหม้มือ
เดี๋ยวถือไว้ให้เดี๋ยว ไปมาถือมา ไปครับน้องเดินกันต่อครับผมมีบริเวณครับดู กันไปทั่วๆครับ งดงามจริงๆครับผมมาขอพรกันเนี่ย เขาบอกเอาขึ้นด้านบนเลยไม่ได้อะ ไปขึ้นไปด้านบน ไปน้อง งดถอดรองเท้า เสร็จแล้วก็ขึ้นมาสู่ ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม เอาโทรศัพท์มาถ่ายให้
ไปถือนี่ เอามาเนี่ยค่ะ
ไปแล้วครับก็ นะ นี่ผม องค์พระพิฆเนศ เอาเบสไม่ถือก็เอาถือกล้องให้ เดินถือถ่ายไป ไปเขาจุดธูปก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่ค่อยไหมเนี่ย พูดไปจุดธูปด้านหน้าก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็จุดธูปแล้วก็ไปปักนู่นไปจุดไปปัก
ก็นี่ นี่ มามามา อันนี้มัน ถ่ายกันถ่าย แล้วก็น้ำมัน น้ำมันไปเติมตะเกียง ไปเติมน้ำมันก่อน
ด้านนี้นะคะ ยกเทียนพวงมาลัยสี่อย่างขึ้นด้านบนนะคะ ถวายของคุณท่านนะคะวางบนโต๊ะสีเขียวได้เลยผลไม้ของท่านด้านในนะคะ ไม่ลำบากนะคะ สามารถบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคให้น้องช้างดีนะคะ เจ็ดขวบนะคะ
ไปแล้วก็เดินรอบ ถ่ายแม่มา มาเดินตามมาลูก มาเดินตามมา
เจิมหน้าผากด้านในศาลา ท่านใดที่ต้องการจะเจิมหน้าผากครอบเศียรก็เชิญที่ทางบนนะครับ ก็มาที่ด้านหลังที่ศาลาหิรัญถาวรครับ ท่านใดที่จะเจิมหน้าผากจะครอบเศียรเชิญเลยครับ เดินที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศเข้าไปด้านในศาลานะ อาจารย์เจิมหน้าผากครอบเศียรอยู่ที่ด้านในศาลานะครับ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ โต๊ะถวายประกาศคนจะว่าไม่ถึงนาทีนะคะ แต่เราจะเก็บเรื่องไว้ได้นะคะ
คนยังน้อย
อะไรตัวอะไรของอีก
นะครับ เริ่มเลยที่ทางบนแล้วก็พนมมือเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบนะครับ เดินวน 30 นาฬิกานะครับ เดินวน 30 นาฬิกานะครับ รอบแรกเป็นการบูชา
<laughs> ให้ครบสามรอบแล้วก็
สามรอบ ถ้าจะไปเจิมก็ไปเจิม แต่ว่าอย่างนั้น